สวัสดีครับนี่ก็อยู่กับเราช่องพลายทองเงินนะครับผม นี่ก็มาเล่นกับน้องเพิ่มพูนนะครับผม นี่ครับน้องทำอะไรเนาะครับ น่ารักน่าชังเลยครับผม โอ้ครับ เล่นครับเล่นตามซาดิครับน้องเพิ่มพูนครับ วันนี้ก็เลยมา ถ่าย น้องเพิ่มพูนครับให้พีได้ชมความน่ารักของน้องกันครับผมวันนี้ โอ้ น้องกินดินครับผมกินดินครับ เรียนรู้ครับเรียนรู้ครับผมกินดิน โอ้ โอ้กำลังมาครับน้องอะไรเนี่ย
น้องขายาวครับ
น้องใบเฟิร์นวะ
อันนี้ป๊อปแปม
น้องปอมแปมนะครับผมกำลังมาครับผม ตัวนี้ก็กำลัง ออนไลน์ครับ ออนไลน์ผลไม้หญ้ากันนะครับผม
คุณไม่ไปดูลูกชายคุณเลยคนนี้
ไหน
อันตาเลย
อ๋อเดี๋ยวไปครับเดี๋ยวไป
โชว์นั่งงานหน่อย
อ๋อครับครับ เดี๋ยวจะไปครับ เดี๋ยวนี้ก็มาถ่าย ความรักของน้องเพิ่มพูนให้ทีชมกันครับผม นี่ครับ อยากมาเล่นกับพี่ครับ อยากมาเล่นกับพี่ปอมแปมครับผม น้องเพิ่มพูนครับโอ้อยากเล่นด้วยกันครับดูครับ ดูครับความน่ารักนะครับผม
ใช่แล้วความน่ารักครับผม
ความน่ารักของช้างน้อยครับ
ไม่คุณลุงไม่อยากมีกับเขาบ้างบอกคุณลุง
โอ้อยากมีครับแต่คงไม่มีวาสนาหรอกครับผม เพราะว่าช้างทุกวันก็ราคาแพงครับ
อย่าว่าอย่างนั้นครับอย่าว่าอย่างนั้นเดี๋ยวถูกลอตเตอรี่เดี๋ยวพาไปเลย
ครับ ไม่แน่ครับถ้าถูกลอตเตอรี่ก็จะได้อยู่ครับผม แซวกันเล่นครับ
ใช่แล้วครับเจอกันเล่น
พันใจครับใจครับ โอ
อ้าวเห็นไหมน้อง้เขาร้องหาแล้ว
ทักทายกันทักทายกันครับผม คิดถึงกันเลยครับผมดูครับทักทายกันครับ คิดถึงกันเลยครับผม ทักทายกับ น้องปอมแปมครับผม อันนี้มาทุกวันน้องปอมแปมหรือเปลี่ยนมา
มาทุกวันครับ
โอ้นึกว่าเปลี่ยนเอาพังไปเฟือนมา
ไปเฟือนมาไม่ได้
โอ้เอาแต่น้องปอมแปมมาใช่ไหม
ครับผม
โอ้ น้องบุญชูครับผม โอ้บุญชูถูครับคันครับดูโห ดูบุญชูครับ นี่ครับบรรยากาศครับ เบื้องหลังครับ ของซีอูเราครับผมคึกคักมาเลยครับผมนู่นครับ ควานหวยครับผม ช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นควานหวยครับผม
ช่วงนี้เก็บเนื้อเก็บตัวมากเลย
โอ้ช่วงนี้ควานหวยเก็บเนื้อเก็บตัวครับ ดูครับ น้องเพิ่มพูนครับ อยากเล่นกับ น้องปอมแปมครับ โอ้น้องผมแปมทำอะไรนี่ ฮะ ทักทายโรงเรียนบ่ โอ้ทักทายครับโอ้แม่ได้มา หากันทักทายครับดูครับ FC น้องปอมแปมครับ ส่วนบุญชูครับโอ้โหดูครับ เล่นยังมีความสุขเลยนะครับน้องบุญชูครับ โอ้ดูครับ นู่น น้องเพิ่มพูนก็อยากไปเล่นด้วยครับผมนู่น เพิ่มพูนครับ อยากเล่นกับ บุญชูครับผม นู่นครับทักทายกันครับ น่ารักมากเลยครับผม นี่ครับ ทักทายกับบุญชูครับ โอ้ดูครับไปจับงาบุญชูครับ โอ้เจ้าแม่อยากทักทาย FC เหมือนกันครับ นะครับ
ตามกระแสนะครับ
โอ้ครับฟันไว้ครับ ยินเสียงฟันไว้ครับหัวเราะเสียงดังมา
ครับผม
นี่ครับผมนี่ครับ
อ๋อพอเลงก็ตามกระแสนะครับ
ครับผม
ช่วงกระแส น้องช้างเชือกไหน กระแสมาแรงก็ต้องตามนะเนาะ
ครับผม
ครับผมก็ตามสบายเลยนะครับเดี๋ยวตั้งนานก่อน
ครับก็เหมือนกันกับพันไว้เลยเหมือนกันครับผม
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีระทึกเลยครับ
โอ้ไม่มีครับผมช่วงนี้เงียบครับเงียบช่วงนี้ ครับช่วงนี้ก็ชมความน่ารักของช้างไปก่อนครับ ส่วนทางนู้นก็ ทองใบครับผม ทองใบก็มาครับวันนี้ ได้ทองใบครับ นู่นครับ นู่นครับพลายทองใบครับ วันนี้ก็มาครับผม นี่ครับ นี่ครับยาออนไลน์ครับผลไม้ออนไลน์เต็มกล้วยเต็มเลยครับผม บุญชูครับ อยากเล่นกับลุงเลนะครับผมนู่น นู่นนู่น นอนนอนนะครับ นอนชูความน่ารักให้ FC ได้ชมกันครับผม โอ้โหนี่ บุญชูครับ เห็นหญ้านะครับผม หิวหญ้าแล้ว หิวหญ้าครับนี่ เอกไว้เป็นกองเป็นกองครับผม เดี๋ยวก่อนเย็นก่อนบุญชูเดี๋ยวให้กินครับ ใจเย็นใจเย็นครับเดี๋ยวเรากินพร้อมกันเลย ดีครับก่อน บุญชูนี่อ้วนมากเลยครับผม ตัวใหญ่ก็บูบานเลยครับนู่นโยกกันกับควานครับ นู่น โยกกันกับควาน นู่นทักทายน้องปอมแปมครับ โอ้โหทำไมมาสายอย่างเลยทักทายกันครับผมวันนี้ ดูครับ โอ้ทักทายกัน น่ารักครับผม เอมมี่ครับอยู่ทางนี้ครับฝั่งเอมมี่ โอ้ น้องเพิ่มพูนไม่ยอมออกจากเมฆเลยครับโอ้ออกมาแล้วครับ พูดปั๊บบอกมาบักเลยครับอยากทักทาย แต่วิธีนะทักทายหน่อยจับมือหน่อย จับมือหน่อยพูดจับมือหน่อย โอ้ไม่ยอมจับครับจับมือหน่อย โอ้จับมือหน่อยครับโอ้ โอ้เล่น เก้เชือกบ่ โอ้ ก็เล่นตามสาดีๆนะครับผม ไปอีกแล้ว หาคุณแม่ครับหนูไปนู่นแล้ว ขยับเล่นครับ บุญชูครับนู่น ไปเล่นกับบุญชูครับ บุญชูก็นอนเล่นอย่างมีความสุขนะครับผม นู่นครับกำลังโยกกันครับ นู่นบุญชูก็นอนครับ บุญชูเห็นดินทรายไม่ได้เลยครับชอบเล่นดินทรายครับ โอ้คุณ ตาตุ๋ยกำลังมาครับ นะครับ ตาตุ๋ยกำลังมาครับผมคุณตานายพลใหญ่ กำลังมาครับดู โอ้บุญชูครับ บุญชูนี่สนุกกว่าเพื่อนครับเล่นดีกว่าเพื่อนเลย ทุกเชือกครับเชือกอื่นเขาไม่เล่นบุญชูเล่นคนเดียวเลยครับ นู่นครับดูครับ บุญชูนี่สนุกกว่าเพื่อนเลยเชือกเดียวเลย นู่น น้องเพิ่มพูนอยากเล่นด้วยครับโอ้โชว์เลยครับปีนรั้วครับ นู่นครับโยกันครับผม โยกันทักทายกัน บุญชูอยากเข้าไปเล่นกับน้องแล้วครับ เข้าไปไม่ได้นะครับ ติดคอกนะครับผม นู่นครับ น้องก็อยากเล่นด้วยนะครับผม คำรามด้วยครับมีคำรามด้วย แต่บุญชูนี่สุดยอดเลยครับดูครับ โอ้นู่นนู่นนู่น นี่ปอมแปมก็เต้นอย่างเดียวครับผม เต้นอย่างเดียวครับ ยกเยกยกเยกครับผม คุณตามาแล้วครับคุณตาตุ๋ย โอ้ขาบุญชูนี่ ไม่อยู่เฉยๆครับดูขาเขาครับผม นู่น นู่น โอ้นู่น ระวัง ไปดูน้องนั่นไปดูน้องนั่นน่ะ บุญชูครับ ขาพาดเข้าไปข้างใน นู่นโอ้ดูน้องแล้วครับ <laughs> โดนเพิ่มพูนนะครับผม ดูแค่ถากๆนะครับผม ถ้าดูเต็มๆนี้ ปีนทองพังงานครับ FC ครับผม ไปแล้วครับ น้องเพิ่มพูนครับ อยู่กับคุณแม่นะครับ เดินวนไปวนมานี่ครับ อยาก มาเล่นครับ ผมเต็มนะครับผมจะออกมาไม่ได้ครับติดข้อครับเพิ่มพูนนะครับผม แม่ก็ เดิน โยก เดินหน้าถอยหลังนะครับผมหาคุณแม่แล้ว เพิ่มพูนนะครับ นู่น นู่นทำไรเนาะเพิ่มพูนเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ให้พีทุกท่านนะครับผม มาชมความน่ารักของน้องเพิ่มพูนนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์ กดติดตามในช่องพลายทองเงินด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม ครับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณครับ